รายงานผลการดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 วิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดง วิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดง มีการรายงานข้อมูลการดำเนินงานในระบบออนไลน์ ตามระยะเวลาที่กำหนด และมีสำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาที่ตั้งอยู่ในทำเลที่เหมาะสมเป็นสัดส่วน และติดต่อได้สะดวก มีป้ายสำนักงานรายละเอียดครบถ้วน มีแผนภูมิโครงสร้างการบริหารติดไว้อย่างชัดเจน และมีความพร้อมด้านอาคารสถานที่ วัสดุครุภัณฑ์ พื้นที่บริการให้คำปรึกษา มุมวิชาการในการให้บริการค่ะ การบริหารงานของหัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี 2566 และรายงานผลการดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ปีการศึกษา 2566 รวมไปถึงมีการเผยแพร่ผลการดำเนินงานผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ R-Product มีการสนับสนุนให้ครูที่ปรึกษาธุรกิจหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ารับการพัฒนาองค์ความรู้ด้านการเป็นผู้ประกอบการค่ะ การสนับสนุนของผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีการกำหนดโครงการพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ส่งแผนธุรกิจเข้าร่วมประกวด RRR Awards ค่ะ การบ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาด้านการอบรมเชิงปฏิบัติการ วิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดง มีการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการบ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา การสร้างจิตสำนึกในการเป็นผู้ประกอบการและการเขียนแผนธุรกิจ การประเมินคุณภาพและความเป็นไปได้ของแผนธุรกิจ มีเกณฑ์การตัดสินและประเมินผลการเขียนแผนธุรกิจ และมีการประกาศผลการประเมินธุรกิจค่ะ การบ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ด้านการศึกษาดูงานที่สอดคล้องกับธุรกิจ ณ บ้านนาถาวร อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ การส่งเสริมการประกอบธุรกิจ จำนวน 3 ธุรกิจ มีการจัดสรรงบประมาณในการดำเนินธุรกิจ รวมไปถึงการแต่งตั้งคำสั่งคณะกรรมการดำเนินธุรกิจ การดำเนินงานตามแผนธุรกิจใหม่ จำนวน 3 ธุรกิจค่ะ การดำเนินงานตามแผนธุรกิจเดิมหรือต่อยอดธุรกิจเดิม ธุรกิจ NDD Coffee ประสิทธิภาพของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา คณะกรรมการบริหารศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา มีการนำผลการวิเคราะห์ SWOT ไปใช้กำหนดแนวทางการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะ และมีแผนธุรกิจเข้าร่วมประกวด โครงการอาชีวะสร้างสรรค์แปรฝันสู่ธุรกิจ รวมไปถึงศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้หรือศึกษาดูงานด้านการเป็นผู้ประกอบการ ผลสัมฤทธิ์ของผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดง มีการดำเนินงานตามแผนธุรกิจใหม่ และได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา และมีการสร้างเครือข่าย จำหน่ายสินค้าผ่านสถานประกอบการ รวมไปถึงธุรกิจมีความเชื่อมโยงกับบริบทของชุมชน เนื่องจากเสาวรสเป็นพืชท้องถิ่น โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสินค้าหรือบริการ และได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย หน่วยงานภาครัฐ หรือเอกชนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริชาติแสงแก้ว มาจากช่อง NDD New วิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดง วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้า เกี่ยวกับโครงการศูนย์บ่มเพาะของวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ
รู้สึกอย่างไรกับโครงการศูนย์บ่มเพาะของวิทยาลัยเราคะ
ดีค่ะ จะได้ทำให้เด็กมีรายได้ระหว่างเรียนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวั ค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ รู้สึกอย่างไรกับโครงการศูนย์บ่มเพาะของวิทยาลัยเราคะ
ก็ดีนะคะทำให้เด็กจบไปมีแนวทางประกอบอาชีพค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจาก NDD New
ค่ะ
วิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดงนะคะ ไม่ทราบว่าสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อกาเหว่าค่ะ
มาจากแผนกอะไรคะ
มาจากแผนกการโรงแรมค่ะ
รู้สึกอย่างไรกับ ธุรกิจ NDD New Cafe ของเราคะ
รู้สึกว่าเป็นการช่วยเสริมสร้างให้นักเรียนของเรานะคะ มีรายได้ระหว่างเรียน แล้วก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ